นี่มาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมาทำสวิตช์ปิดควันครับ นาวาร่า D40 ตัวเก่า
อันนี้ตัดเส้นไหนครับ
นี่เราใช้เส้นกลาง 2 ปลั๊ก L4 เส้นกลางเส้นสีเขียว
อ๋อ สีเขียว แล้ววิธีทำไงตัดตรงไหนครับ
เราจะทำการ ตัดและ เอาสายที่เราใส่สวิตช์เนี่ย ค่อมแทน ไปเลย
คล่อมยังไงครับ
เดี๋ยวทำให้ดูครับ
อันนี้คือสายเส้นกลางใช่ไหมครับ
ใช่ครับเส้นสีเขียว
เส้นที่3
ใช่ มันมีทั้งหมด5เส้น เส้นกลางพอดี
อันนี้คือปลั๊กอะไรครับ
จะเป็นสปาร์คปลั๊ก2สัญญาณ Air4
ที่มาจากกองใช่ไหม
กรองอากาศ นี่เราก็ตัด กลางเลยตัดขาดเลย
นี่ตัดอย่างนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ ออกสองฝั่ง เหมือนเราเอาสวิตช์ไปค่อมกลางครับ เพื่อเปิดปิดสัญญาณ แล้วก็ สายของสวิตช์มาใส่เลย
หัวท้ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเราจะยัดสายเข้าไปในรถในช่องไหนครับช่าง
ถ้าเป็น นาวาร่า D40 นะครับ ช่องทางเข้า ฝั่งนู้น มันจะมีเข้าพร้อมชุดไฟกล่อง
ช่องนี้ครับ
ใช่ครับ แต่อันนี้ทำสาธิตให้ดูก่อน ทดลองให้ดูก่อนว่าปิดได้จริง แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยไล่เก็บเข้าไปในรถ ติดตั้งในรถอีกทีนึง
อันนี้คือจะเอาไว้อย่างนี้แล้วลอง
สาธิตให้ดูก่อน
อ๋อ
ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า อันนี้พันแบบลวกๆไว้ก่อน เดี๋ยวใช้ท่อหดเก็บดีๆอีกที
อันนี้คือที่สวิตช์ปิดเปิดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ นาวาร่า D40 เนี่ยถ้า remap มาแล้วเนี่ยควันเยอะแน่นอน
เดิมๆก็เยอะใช่ไหม
เดิมๆก็เยอะแล้ว
ฝากถึงทำนาวาร่านะครับทำไมนาวาร่าถึงควันเยอะ แล้ววิ่งไม่ออก
น้ำมัน หัวฉีด เนี่ยนาวาร่าหัวฉีดใหญ่เบอร์ใหญ่ จ่ายน้ำมันเยอะ ยิ่ง remap มาเนี่ยเพิ่มน้ำมันเพิ่มอะไรมาแล้ว ควันเยอะแน่นอน
แล้วสาเหตุที่เทอร์โบแบบวิ่งไม่ออกมันมีควันเยอะอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ฝากไว้อีกเรื่องนะครับนาวาร่าเนี่ยถ้าเป็นเทอร์โบเดิม โข่งเดิมแปรผันนะเดิมติดรถมา จะมีชุดเขาเรียกว่าอะไรนะ ชุด เรียกว่า คือก่อน
แวคคัม
สาย vacuum สาย vacuum ของเดิมๆติดรถอ่ะ มันชอบแตก
นี่ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
สายจะแตกเขานิยมไล่เก็บเปลี่ยนกันมันจะโอ้หลายเส้นนะประมาณเกือบ30เส้นอ่ะ มันจะแตกแล้วจะหากันไม่เจอยากเพราะว่ามันจะอยู่ลึกมากเลยฝั่งนู้นอ่ะ
เส้นพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่เนี้ยไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าเปลี่ยนมาเป็นเทอร์โบ 3,000
เนี่ยฮะ เพราะถ่ายเดิมๆมันจะกรอบ
ใช่เปื่อยกรอบ
แตก อ๋อครับ
แล้วบางทีมันไปแตกด้านล่างฝั่งนู้นอ่ะ
อ๋อครับ
คนจะไม่รู้จะเปลี่ยนแค่ชุดบนแล้วมันก็จะไม่หาย
อืม อืม
ถ้าจะให้รู้อ่ะคือ ซื้อวัด boost มาต่อวัด boost ดู ถ้าเกิดเปลี่ยนสายครบวัด boost ขึ้นแน่นอนแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนแล้ว
ครับ
boost ยังไม่ขึ้นเนี่ย แสดงว่ายังเปลี่ยนไม่หมด แล้วเหมือนเทอร์โบมันจะไม่ทำงาน เพราะว่าคีบของเดิมมันเป็น
อ๋อ
แบ
แบบดูด
บดูด
ลงแวคคัม
ใช้ vacuum ดูดลมถ้ามันระบบไม่ครบอ่ะมันจะไม่ดูดแล้วโครงหลังมันจะไม่เปิด
อืม ครับ
ควันจะดำรถเดิมๆควันดำแน่พังเทอร์โบพังอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับ
อ๋อ นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็คือต่ออันนี้เผื่อสายไว้เอาเข้าไว้ในรถ
ครับ เดี๋ยวช่างจะพาไปลองทีครับว่าจะปิดได้ไม่ได้ครับ อันนี้ นี่คือ
ปิดควันอยู่
มาดูการปิดควันของสวิตช์ปิดควันนะครับดูว่าจะปิดอยู่หรือเปล่า เนี่ยครับไม่มีควันเลย ไม่มีควันเลยนะครับเดี๋ยวลองเบิ้ลอีกทีครับ เนี่ยครับไม่มีควันเลย เดี๋ยวเรามาดูตอนเปิดสวิตช์ดูนะครับ
อันนี้เปิดแล้ว
ดูครับว่าจะมีควันหรือเปล่า เนี่ยครับควันเยอะเลย ขอลองปิดอีกทีครับ เนี่ยครับไม่มีควันเลยนะครับ ควันไม่มีเลย สนใจลองทำกันดูได้นะครับ
ประหยัดครับไม่ถึง100
งบประหยัดไม่ถึง100
เอาไว้กันตำรวจจับได้ครับ
ครับ ครับวันนี้ก็ผมจะมาสาธิตแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม